สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดพระธาตุนครนะคะ
นะคะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนวันเสาร์นะคะ ที่จังหวัดนครพนม อยู่ในตัวเมืองเลยค่ะ ใกล้กับถนนคนเดินเลยนะคะ
วันนี้โบสถ์เปิดไหมอะวัดเนี้ย
ใกล้กับ เส้นริมแม่น้ำโขงเลยวันนี้โบสถ์เปิดนะคะ
สวยไหม สวยเนาะ
โชคดีมาก
ได้อ่ะหนูไปยืนค่ะ
เป็นวัดพระธาตุแรก ที่อยู่ใกล้ตัวเมืองแล้วมีโบสถ์ที่เปิดอยู่นะคะ อีกโบสถ์หนึ่งก็เปิดนะคะ แต่ว่าตอนกลางคืนเข้าไปได้ ตอนกลางคืนก็มีเปิดตรงใกล้กับถนนคนเดินนะคะ อันนี้เป็นเทียนที่เอามาหล่อนะคะ ทำบุญแล้วสามารถที่จะนำเทียนเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ใส่
ใส่ลงไปในนี้เนาะ
ที่หล่อได้เลยนะคะ
เอานิ้วจุ่มด้วยปะ
เป็นที่เรียบร้อย
<laughs>
ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาหล่อเป็นเทียนนะคะ
ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ธูป10 ดอกเทียน2 เล่ม
เรามาชมบรรยากาศ รอบๆวัดพระธาตุนครกันนะคะ อันนี้ตรงที่ที่มากราบไหว้บูชานะคะ จุดเทียนและจุดธูปได้ ด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วนะคะ ตรงนี้เดินรอบๆเลย ข้างหลังจะเป็น สถานที่เป็นอาคารเก่านะคะ ค่อนข้างเก่าและสวยงามมากๆเลย ใครมีโอกาสได้มาอยากให้เข้ามา ไหว้พระกราบ พระธาตุนครที่วัดนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามากันเลย โบสถ์ข้างในค่อนข้างเก่าแก่สุดๆเลย เข้ามานี้ขนหัวลุกเลยค่ะ เย็น ไปหมดเลยนะคะ สงบเงียบสงบ ด้านบนนี้จะเป็นของพระสงฆ์นะคะ ไม่สมควรที่จะขึ้นไปนะคะ นั่งข้างล่างนะคะ กราบไหว้ข้างล่างได้นะคะ อันนี้เป็นภาพของคุณยายที่ขอถ่ายรูปนะคะ เราก็มากราบไหว้บูชาพระธาตุประจำวันเกิดของคนวันเสาร์ขอพรให้ กับ คนวันเสาร์หรือคนที่เกิดวันอื่นก็สามารถมาไหว้พระธาตุนครขอพรได้เช่นกันนะคะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตาม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ